เขียนแสดงจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจาย ตัวอย่าง 13 เท่ากับ 10 บวก 3 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 10 3 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 3 88 ให้เขียนในรูปกระจาย ดูหลัก 10 ก่อนค่ะ หน่วย 10 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 80 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 8 88 เท่ากับ 80 บวก 8